สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลอูอยู่กับรถ All New Triton สี่ ประตูรุ่น PRO เกียร์ธรรมดา ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ และสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าลูกค้าได้อะไรกันไปบ้างนะคะ สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งคันนี้นะคะ ติดตั้งไปเลยค่ะโลโก้ Mitsubishi ของแท้จาก Mitsubishi เลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะล้อเดิมของเขาจะเป็นล้อกระทะนะคะ แต่เซลอูไม่ยอมให้ลูกค้ารับล้อกระทะไปแน่นอนนะคะ เซลอูเลยเปลี่ยนเป็นล้อแม็กล้ออลลอยให้กับคุณลูกค้าเลย ขนาด สิบหก นิ้วนะคะ สามารถเลือกแบบและเลือกลายได้ค่ะ และยังไม่พอนะคะ เซลอูยังติดตั้งเป็นกันศาสตร์ให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ฟิล์มเซรามิกให้รอบคันสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ มาพร้อมกับเบ้ารองมือเปิดประตูสีดำค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการติดตั้งกระบะไลเนอร์แท้ให้กับคุณลูกค้าค่ะ และสำหรับแคมเปญคันนี้นะคะ ที่คุณลูกค้าได้ไปค่ะ รับไปเลยค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นานถึง สี่สิบแปด งวดเลยนะคะ และฟรีค่าบำรุงรักษานานถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเลยนะคะ ท่านไหนนะคะที่สนใจรถกระบะ All New Triton สี่ ประตูนะคะ สามารถทักหาเซลอูได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า สาม ห้า นะคะ มีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าทุกที่ทุกจังหวัดเลยค่ะ